สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งหน่วยนี้จะเป็นหน่วยที่สองก็คือหลักธรรมนำความสุขค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยแปลว่าแก้วอันประเสริฐสามประการ ประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นะคะ ชาวพุทธทุกคนควรมีความเชื่อและเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย หรือเรียกว่าศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย หรือจะเรียกสั้นๆว่าศรัทธาสี่ก็ได้ค่ะ ศรัทธาสี่ก็คือความเชื่อที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลค่ะ มีสี่ประการคือ หนึ่ง เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนา หรือจงใจทำย่อมเป็นผลกรรม ก็คือเป็นความชั่วความดีเกิดขึ้นในตน สอง เชื่อว่าผลกรรมมีจริง คือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผล สาม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมของตน คือเชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของกรรมที่ตนทำไว้ และจะต้องได้รับผลเป็นไปตามกรรมของตน สี่ เชื่อพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้หลักธรรมอันประเสริฐค่ะ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดของพระรัตนตรัยนะคะ เริ่มจากพระพุทธค่ะ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าศาสดาของพระพุทธศาสนา เป็นผู้ค้นพบหลักธรรมและเผยแพร่ให้ผู้อื่นรู้ตามค่ะ ต่อไปเรามาดูพุทธกิจห้าประการของพระพุทธเจ้านะคะ พุทธกิจก็คือกิจที่พระพุทธเจ้าทำในทุกๆวันนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้าเวลาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วงเช้าก็คือออกบิณฑบาตโปรดสัตว์สนทนาธรรม สอง ช่วงเย็นทรงแสดงธรรมแก่ประชาชนในท้องถิ่น สาม ช่วงค่ำทรงพระราชทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุ สี่ ช่วงเที่ยงคืนทรงตอบปัญหาธรรมะและแสดงธรรมแก่เหล่าเทวดา และห้า ช่วงใกล้รุ่ง ทรงพิจารณาเลือกบุคคลที่จะแสดงธรรมในตอนเช้า องค์ประกอบต่อไปของพระรัตนตรัยนะคะ ก็คือพระธรรม คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ เรามาดูตัวอย่างหลักธรรมสำคัญนะคะ หลักธรรมแรกคืออริยสัจสี่ แปลว่าความจริงอันประเสริฐ ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์หมายถึงสภาพที่ทนได้ยาก สภาพที่บีบคั้น เช่น การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความปรารถนาที่ไม่สมหวัง สมุทัยหมายถึงเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คือตัณหาหรือความอยาก เช่น อยากมีอยากได้ หรืออยากมีของใช้ราคาแพงๆ อยากเป็นคนมีชื่อเสียง ไม่อยากเป็นคนแก่ นิโรธหมายถึงความดับทุกข์ คือภาวะที่ตัณหาดับสิ้นไป เมื่อตัณหาดับสิ้นไปแล้วชีวิตก็จะมีความสุข มรรคหมายถึงข้อปฏิบัติเพื่อให้เกิดถึงความดับทุกข์ ซึ่งมีองค์ประกอบทั้งสิ้น แปด ประการได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การเจรจาชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ และความตั้งมั่นชอบ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูก็คือ ยึดหลักอริยสัจสี่เอาชนะโควิดค่ะ ทุกข์ก็คือปัญหาของชีวิต ทุกข์จากโควิดก็คือความเครียด วิตกกังวลว่าตัวเองจะติดโควิด สมุทัยก็คือสาเหตุของปัญหานั้น ก็คือประมาท ไม่ป้องกันโควิด ก็คือไม่สวมหน้ากากอนามัย ไม่ล้างมือ หรือรวมกลุ่มสังสรรค์ นิโรธ เป้าหมายการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเราก็ต้องลด ละ เลิกพฤติกรรมเสี่ยงเพื่อป้องกันโควิด และสุดท้าย มรรค ก็คือทางปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา ทางที่เราจะแก้ปัญหาการติดโควิดก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมหันมาใส่ใจสุขอนามัย เช่น สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ งดรวมกลุ่มสังสรรค์ อยู่บ้านไม่ออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็น หรือแยกของใช้ส่วนตัว เรามาดูหลักธรรมที่สำคัญอีกหลักธรรมหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหลักกรรมค่ะ ซึ่งหมายถึงการกระทำโดยเจตนา คำว่ากรรมเป็นคำกลางๆ จะมุ่งในทางที่ดีก็ได้ ชั่วก็ได้ ทำดีเรียกว่ากุศลกรรม ส่วนทำชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม ถ้าเราทำสิ่งใดทางกาย เรียกว่ากายกรรม ส่วนทำด้วยวาจา คือการพูด เรียกว่าวจีกรรม ทำด้วยใจนึกคิด เรียกว่ามโนกรรม และนี่ก็คือตารางการแยกการกระทำหรือกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งแยกเป็นการกระทำทางกาย ก็คือกายกรรม การกระทำทางการพูด ก็คือวจีกรรม การกระทำทางความคิดก็คือมโนกรรม และจะแยกเป็นกุศลกรรม ก็คือกรรมดี และอกุศลกรรม ก็คือกรรมชั่ว เราไปดูตัวอย่างนะคะ การกระทำทางกาย กรรมดีหรือกุศลกรรมก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ ส่วนอกุศลกรรมก็คือกรรมชั่วก็คือการฆ่าสัตว์นั่นเองค่ะ กุศลกรรมและอกุศลกรรมจะตรงกันข้ามเลยนะคะ ส่วนวจีกรรมก็คือคำพูด กุศลกรรมคือเว้นจากการพูดเท็จ ส่วนอกุศลกรรมก็คือการพูดเท็จหรือการพูดโกหกนั่นเอง และสุดท้ายมโนกรรม แม้จะยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติ หรือแค่เป็นความคิดก็ถือว่าเป็นกรรมค่ะ กุศลกรรมคือไม่โลภอยากได้ ส่วนอกุศลกรรมก็คือความโลภหรือความอยากได้นั่นเอง การที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องหลักกรรมไว้นะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะทำลายความเชื่อเรื่องวรรณะค่ะ ตามความเชื่อของอินเดียนะคะ จะแบ่งวรรณะเป็นทั้งหมด สี่ วรรณะค่ะ ประกอบไปด้วย พราหมณ์ แพศย์ กษัตริย์ ศูทรค่ะ ซึ่งแต่ละวรรณะก็จะแยกความเป็นอยู่อย่างชัดเจน แต่ละวรรณะไม่สามารถข้ามวรรณะมาแต่งงานกันได้ ถ้าเกิดมีคนข้ามวรรณะมาแต่งงาน ลูกที่เกิดมาก็จะกลายเป็นจัณฑาล ซึ่งเป็นวรรณะที่ต่ำที่สุดในอินเดียนั่นเอง สอง เพื่อให้มนุษย์มีความเพียรในการปรับปรุงตนเอง และสร้างผลสำเร็จต่างๆ ด้วยการลงมือทำ ไม่รอคอยโชคชะตาหรืออ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาม เพื่อให้เป็นผู้ไม่ประมาท รู้ว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำ และ สี่ เพื่อให้คนเชื่อมั่นในเหตุและผล ไม่หลงงมงายในสิ่งไร้สาระค่ะ องค์ประกอบสุดท้ายของพระรัตนตรัยนะคะ ก็คือพระสงฆ์ คือผู้ที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เผยแพร่และสืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเอง หนึ่ง เป็นผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย สอง เป็นตัวอย่างที่ดีในทางศีลธรรม และนำให้ประพฤติปฏิบัติดีตาม สาม เรียนรู้พระธรรม และนำมาสอนให้บุคคลทั่วไปรู้ และประพฤติปฏิบัติตาม และ สี่ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่สืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอการสอนจบแล้ว อย่าลืมทำงานที่ครูมอบหมายนี้ลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ครูยุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ